สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้ใส่ชุดสีอะไรมาคะ
สีดำครับ
สีดำ
ทำไมคุณถามทำไมพอรู้เสื้อสีอะไรคุณจะรู้เลยเหรอว่ามันคือใคร
ไม่เพราะหนูมีภาพจำเขาอยู่ในหัว
คนคนนั้นที่พี่บีมเห็นเขาชอบใส่สีอะไรฮะ
สีเหลือง
Yellow
ไม่ใช่ อะไรล่ะ
มันมันอยู่ในเส้นเลือด
ไม่ได้อะเนาะ
สีมะม่วง
อังโลอะไร
ไม่ใช่เต๋าเขายังไม่พูดเลย
เคยเป็นดีเจที่แกรมมี่ป่ะครับ
จริงๆตอนนี้ขาย เจ ดี
ขาย เจ ดี
เจ ดี ที่ไม่ใส่อัฐิอย่างนี้เหรอ
จะจองเลยไหมครับจองเลยไหมครับ
จองจองให้ใครล่ะ
จองเจดี
เจแปนจองค่ะ
เป็นเป็นเป็นครูสอนร้องเพลงที่ไหนคะ
สอนหลายที่มาก เค ที เอ็น เคยสอน
อ่า
ของครูอ้วนก็เคยไปเคยไปสมัครนะ
อ่า
อ๋อเคยไปสมัคร
คิดว่าไปไปสอนครูอ้วนด้วย
เคยเคยเคยเจอบีมไหมคะ
จริงๆเราห่างไกลกันมาก
ห่างไกลกันมากเลยเหรอรู้รู้ใช่ไหมคะว่าว่าบีมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงรู้ใช่ไหม
รู้แอบตาม ไอ จี อยู่นะ
ตาม ไอ จี อยู่ด้วยเหรอ
ตาม ไอ จี อยู่นะ
คือรูปอะไรคือรูปอะไร
ยืนตรงระเบียงเลย
ยืนตรงระเบียง
จริงป่ะ
ใช่ไหมครับ
รูปล่าสุดนี่ใส่ชุดสีแดงแล้วตามอยู่
นี่
จริงเปล่า
ใครวะ เคยมีส่วนร่วมกับแบบเวทีการประกวดอะไรบ้างไหมคะ
มีทุกเวที
มีทุกเวทีเลย
ตั้งแต่นางนพมาศตั้งแต่เวที
เกียว
คุณนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองครับคุณสนิทสนมกับใครมากกว่ากันครับระหว่างพี่พีทและพี่บีม
ติดตามดูเขาทั้งสองเนี่ยรายการพี่พีทเนี่ยดูทุกเทปเลย
พี่พีททำรายการอะไรฮะ
มาสเตอร์พีทครับ
มาสเตอร์พีทร้องเพลงร้องเพลง
ล่าสุดนี่มีคลิปไอ้นี่ด้วยนี่คลิปเบื้องหลังคนต้องออกมาด้วยเนี่ยคลิปเบื้องหลังคนเบื้องหลังของรายการโอ้เท่มากๆดีใจได้ดู
พี่บีมกับพี่พีทคิดว่าสนิทกับเขาไหมครับ
ไม่อย่างอย่างน้อยหนูก็รู้ว่าเขาเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆกับน้องดาว
ครับ
มีงูด้วย
อ่ามีงูเคยโดนงูกัด
เออเออเคยโดนงูกัดอ่าเคยโดนงูกัด
แสดงว่าคุณเชื่อเรื่องงูเห่าของผม
เคยเวทีประกวดอ่ะเชื่อ
ผ่านเวทีประกวด
เอาละบอกชื่อให้เขาฟันธงหรือพวกเรา
โดมจารุวัฒน์ค่ะ
โดมจารุวัฒน์ครับ
พี่เบนชลาทิศครับ
เบนชลาทิศ
พี่อูธนาธรครับ
พี่อูธนาธรครับ
ชัวบอยทีเจ
ชัวบอยทีเจครับน้องเต๋าน้องเต๋า
พี่ป๊อปปองกูลครับ
พี่ป๊อปปองกูลครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งครับ
สินแสเป็นหนึ่งครับ
นี่เอาละได้เวลาที่พี่พีทและพี่บีมต้องฟันธงแล้วครับ
โอ๊ตปราโมท
ครับ
โอ๊ตปราโมทมั่นใจขนาดไหนฮะ
ด้วยเนื้อเสียงเนาะ
มั่นใจขนาดไหนหรอคือบีมไม่เคยเจอเขาแต่ภาพที่เราเห็นจากรายการที่เพิ่งจบไปอ่ะมันทำให้มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักมากโดยเฉพาะชุดที่เขาใส่แล้วก็น้ำเสียงการพูดอ่ะมั่นใจมาก
โอเคมาดูกันครับว่าจะใช่โอ๊ตปราโมทหรือไม่ครับป้า
แต่ความจริงที่เราเผชิญรักนั้นมีได้เพียงแค่สองคน แต่เธอก็ยอมแม้ฉันยังมีอีกคนในใจ และสิ่งหนึ่งที่ฉันเพิ่งรู้รักที่เธอต้องอยู่ไปช้ำไป อดทนมานานแค่ไหนที่รักกันมา หากวันนี้เธอเลือกจากไป อยากให้รู้ว่าฉันขอโทษจากใจที่ปล่อยตัวไปตามหัวใจ จนลืมคิดไป ฉันมีใคร คน หากวันนี้เธอเลือกจากไป อยากให้รู้ว่าฉันขอโทษจากใจที่ปล่อยตัวไปตามหัวใจ จนลืมคิดไป ฉันมีใครคน ให้โอกาสตัวฉันสักครั้งก่อนไป อยากให้ความทรงจำดีๆเพื่อฉันจะจำเพียงเธอเรื่อยไป ไม่ลืมว่าใครทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน
พร้อมจ้า
หากวันนี้เธอเลือกจากไป อยากให้รู้ว่าฉันขอโทษจากใจ ที่ปล่อยตัวไปตามหัวใจ จนลืมคิดไป ว่าฉันมีใครอีกคนให้โอกาสตัวฉันสักครั้งก่อนไป อยากเก็บความทรงจำดีๆเพื่อฉันจะจำเพียงเธอเรื่อยไป ไม่ลืมว่าใครทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน
ขอต้อนรับนะครับพี่โก้มิสเตอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลยฮะ
โอ้
โอ้โหมันยากอะเอาจริงๆนะผมว่ายากมาก
ยากอ่ะ
โอ้โหพี่พีทฮะตอนแรกผมก็คิดว่าพี่บีมกับพี่พีทเนี่ยจะรู้ซะอีก
นึกไม่ถึงเลย
นึกไม่ถึงใช่ไหม
ใช่พี่โก้เพราะเขาใบ้กันมาแบบไปไปทางแบบเดอะสตาร์ไปทางอะไรอย่างนั้นแล้วพี่
จนพี่คิดว่าแบบเฮ้ยพี่มีงูกัดจริงๆหรือเปล่าพี่เคยโดนงูกัดเลย เพราะเจอกันตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
เจอกันตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยเฮ้ยฉันเคยโดนงูกัดหรือเปล่าอะไร
ปกติปกติเจอกันบ่อยไหมฮะ
เจอพี่โก้เรื่อยๆนะครับสำหรับผมเจอเรื่อย
พี่อะดูดูรายการพีททุก ทุกเทปส่วนบีมนี่เราต้องเราต้องเจอกันบ่อยๆแล้ว
เราต้องเจอกันบ่อยๆแล้วใช่ค่ะ
คือไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนครับพี่โก้
ๆช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เจอครับ
ช่วงหลังไม่ค่อยจะคิดถึงแต่คิดถึงตลอด
ครับ
ครับพี่
คิดถึงก็ยังได้ฟังเพลงกันนะฮะ
ฮะ
ครับผม
อย่างเพลงนี้จะหลอนมากแล้วคืนนี้แซกโซโฟนผับแน่นอนเพลงเนี้ย
ใช่ไหมพี่
เพลงเนี้ยแน่นอน
ผมตามไปดูด้วยกันนะพี่นะ
ไปไป ไป
แล้วแล้วแล้วพี่บีมนะครับพี่โก้ไม่เจอพี่บีมนานแค่ไหน
บีมนี่คิดถึงเสียงเขาเสมอนะครับแล้วก็หลังหลังสุดเนี่ยน้องบีมไปแจมกับวงพี่อ่า
ไปแจมกับพี่โก้ที่แซกโซโฟนนะคะ
คือพี่ชอบมากเวลาเวลาบีมขึ้นมาแจมรู้ไหมเพราะน้องซีน้องซีต้องไปสักวันหนึ่งเพราะว่า
โอ้โหผมอยากไปมากพี่
ต้องต้องไปต้องไปต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังไม่เดี๋ยวมีแต่ว่าบีมเนี่ยพอพอขึ้นไปเนี่ยบนเวทีวงพี่
ครับ ได้ครับ
เขาข่มนักดนตรีทุกคนเอาอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนพักก่อนยังไง
จริง คือเป็นเป็นนักร้องสายดนตรีเป็นนักร้องที่แบบนักดนตรีทุกคนต้อง
ครับ
center ที่เขาแล้วชอบมากพี่ happy มาก ชอบมากชอบมาก
วงพี่โก้น่ารักนะคะน่ารัก
ครับผม
น่ารักมาก
มาก
นะ
เราเราเพราะเราไม่เคยคิดว่าเราร้องเพลงเพราะไงเราก็รู้สึกว่าเราดูคนอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ โหเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแต่คือมีมีวันหนึ่งได้มีโอกาสขึ้นไป ยืนบนเวทีเดียวกับแกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ในในความรู้สึกของคนร้องเพลงมันคือแบบ มันคือที่สุดแล้ว
อืมโอ้โหสุดยอดมาก
อืม
ต้องไปอีกต้องไปอีกเป็นเกียรติสำหรับพี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้
ครับผม ครับ
ทำดนตรีด้วยกันยิ่งสุดยอด
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอขอพี่เชิญพี่ไปแล้วครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ
นะ ต้องพี่พี่จะไปพี่จะไปพี่จะไปนะครับน้อง
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
อ่า
ครับผมผมว่าโอกาสที่เราจะมีโอกาสที่ได้ฟังทั้งสามท่านร้องเพลงสดๆให้พวกเราฟังผมว่าไม่ง่ายนะพี่หอยนะ
ครับ
อยากจะพูดมาเกือบเป็น เป็นสิบสิบกว่าปีแล้วสำหรับโก้แซกแมนเนี่ย
ครับพี่
ครับ
นะฮะเสียงแซกที่อยู่ในเพลงแอบเหงา เป็นของคุณโก้ครับ
โอ้
เป็นเกียรติที่สุด
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
ไหนๆก็ไหนๆครับเป่าแอบเหงาสักนิดดีกว่าครับ
อยากฟัง
มา
แอบเหงาแอบเหงาแอบเหงาแอบ
เลย
กำไรชีวิตมาก
เหงาแอบเหงา
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ต้องเมื่อไร เหมือนมันยังห่างไกล ไม่รู้ต้องเมื่อไรเหมือนมันยังห่างไกล
สุดยอด
สุดยอด